งานนี้เนี่ยนะคะก็ทำเอาใครหลายๆคนต่างก็หูผึ่งกันไม่น้อยนะคะสำหรับเรื่องราวของคดีดังอย่างสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นั่นเองแหละค่ะเมื่อทางด้านของหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะได้มีการออกมาพูดถึงในรายการทูตสื่อข่าวถึงการพยายามจะรื้อคดีของสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะเพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะคะแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะที่จะยืนยันว่านักแสดงสาวคนดังกล่าวไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการพบข้อพิรุธอะไรหลายอย่างค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็เชื่อมโยงกับนิทานของหมอบีค่ะที่เคยเล่าไว้เมื่อ2ปีก่อนนั่นเองซึ่งอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะแล้วคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะต่างก็ออกมายอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาหลังจากที่ออกมาพูดเรื่องของแตงโมนิดาค่ะมันมีเรื่องของความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยหมอบีเอนะคะก็ได้มีการเล่านิทานแตงโมภาค 2 นั่นเองละค่ะคุณผู้ชมคะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกนะคะว่าตนเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันตั้งแต่ช่วง 2 ปีที่แล้วหลังจากพูดเรื่องนิทานไปเนี่ยปรากฏเดือดร้อนเลยไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะติดเทรนจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วก็ได้รับการติดต่อจากสายมากมายแต่ไม่พยายามพูดอะไรค่ะเพราะสำหรับตนเนี่ยเป็นแค่นิทานเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะคะจะเอามาอ้างอิงไม่ได้ค่ะแล้วครั้งนี้เนี่ยตนจะพูดอะไรได้บ้างนะคะพร้อมกับบอกอีกนะคะว่าจริงๆหลักฐานยังมีอยู่ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่คนจะตั้งใจรู้หรือไม่ให้รู้ต่างหากนั่นคือประเด็นเรื่องราวต่างๆที่ออกมาวิเคราะห์กันมันมีมูลอยู่แล้วบอกง่ายๆจะสาวให้ยังไงก็สุดท้ายเนี่ยก็จะไปสุดทางอยู่ที่หนึ่งเพราะมันไม่สามารถไปถึงคนที่สูงที่สุดได้ไม่สามารถไปถึงคนแรกสุดได้อยู่แล้วจะได้แค่คนรองลงมาคนที่ร่วมขบวนการแค่นั้นแล้วก็บอกอีกนะคะว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมรับรองเจ้าตัวเนี่ยอยู่ไม่สุขแน่นอนคนที่ทำอะไรพวกนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนมันจะเป็นเรื่องเดือดร้อนเป็นกรรมติดตัวเป็นเงาของการกระทำของตนเองแล้วสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยจะเกิดผลคือระแวงคนรอบข้างที่อยู่ร่วมกันที่รู้เรื่องราวเหมือนกันว่าใครทำอะไรไว้ที่ไหนเดี๋ยวคอยดูโดนกดดันมากๆหลุดออกมาเองไม่หลุดก็ต้องระแวงกันมันก็วางแผนกันไว้แล้วถ้าถูกจับได้คนนี้จะพูดยังไงจะปิดปากเลยไหมรอดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทวงความยุติธรรมก็เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติแต่สุดท้ายเนี่ยธรรมชาติจะกระเพื่อมเองมันโดนกดดันไม่ไหวอยู่แล้วมันจะเกิดแต่มันจะสาวไปได้แค่นิดเดียวก็ทำกันเท่าที่ทำได้แล้วกันไม่ว่าจะแค่ไหนก็ตามแต่ละขั้นตอนมันจะเจอตัวใหญ่ๆถ้าตัดไปได้ 1-2 คนถือว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองได้เยอะเหมือนกันซึ่งตนเนี่ยก็เห็นด้วยกับการจะรื้อคดีนี้กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมอยู่แล้วมันยุติธรรมด้วยธรรมชาติเสมอมันก็เป็นไปตามครรลองตามธรรมชาติเรื่องนี้เนี่ยถ้าตนช่วยอะไรได้ก็ช่วยแต่ช่วยในแบบของตนจะไปปลดปล่อยเรื่องอะไร จะไปเคลียร์ยังไงเป็นเรื่องที่ทำเองโดยไม่ต้องบอกใครอยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวของคดีของสาวแตงโมนิดากันอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ผ่านทางรายการคนเคาะข่าวนะคะ บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ แล้วถ้าผมไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยผมจะไม่พูดอะไรซี้ซั้วนั่นเอง โดยทางด้านของพิธีกรนะคะ ก็ได้มีการเปิดประเด็นค่ะว่าผ่านมา 2 ปีเนี่ยก็ยังมีคนแชร์สิ่งที่หมอบีเนี่ยได้เล่านิทานเอาไว้อยู่เลย ซึ่งหมอบีค่ะก็บอกเลยค่ะว่าผมเนี่ยไม่เคยทำนายอะไรเลย ถ้าผมไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยผมไม่พูดอะไรซี้ซั้ว คือไม่ได้อวดดี หมายถึงว่าทำไมที่เราพูดทุกเรื่องเนี่ยมันถึงตรงมันถึงใช่ เพราะเราเนี่ยเป็นคนศึกษาครับแค่นั้น แล้วมันก็คาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเสมอ และหมอบีเนี่ยก็ยังบอกอีกนะคะว่าแต่ผมเนี่ยก็รู้คร่าวๆนะครับ แล้วไม่เคยเอาตัวเองเนี่ยมาอ้างอิง ผมก็เล่าเป็นนิทานให้ฟังเฉยๆ ซึ่งทางพิธีกรนะคะ ก็ได้มีการถามหมอบีอีกค่ะว่าแล้วนิทานเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีตอนจบไหมนะคะ โดยทางด้านของหมอบีก็ตอบว่าผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ มันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราเนี่ยคาดการณ์ไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาควรได้รับคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาควรได้รับความเป็นธรรม ซึ่งงานนี้เองนะคะ ทางด้านของพิธีกรค่ะ ก็ได้มีการบอกนะคะว่าพูดแบบนี้เนี่ยคนก็สรุปได้ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุสิคะ ทางด้านของหมอบีค่ะ ก็บอกว่าผมเนี่ยไม่รู้นะ ไอเรื่องคดีเนี่ยมันก็คือส่วนเรื่องคดี แต่เราถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเนอะที่สามารถคิดได้อะไรได้แสดงความคิดเห็นได้ ผมว่าผมเนี่ยไม่เคยแสดงความคิดเห็นอะไรนะ ผมแค่เล่านิทานแต่เราเนี่ยก็รู้สึกว่าเหรอ มันเป็นอุบัติเหตุหรอแต่เราก็ไม่เชื่อ แต่ว่าหลักฐานจะว่ายังไง เราไม่รู้จริงๆ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นคำพูดของหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะ ที่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวของคดีแตงโมนิดาเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เองค่ะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของหมอบีเท่านั้นนะคะ ซึ่งข้อเท็จจริงอะไรต่างๆ จะเป็นยังไงเนี่ยยังไม่มีใครสามารถสรุปได้แน่ชัดแหละค่ะคุณผู้ชม และงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไป ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ